โดนแล้วข้อหาหนัก สั่งปิดกองสลากพลัส วันนี้ ดี เอส ไอ ออกหมายเรียกน็อตกองสลากพลัส เขารับทราบข้อกล่าวหา สอง คดี หนึ่ง คดี สองแปดแปดทับสองห้าหกห้า โดนข้อหาร่วมกันฟอกเงิน จากกรณีที่น็อตร่วมกันฟอกเงินกับนายอรรถการหรือเฟย เพราะอ้างว่ามอบอำนาจไปให้เฟยขึ้นเงินรางวัลให้ แต่กลายเป็นว่าที่รับมาจากเฟย เป็นเงินที่มาจากพนันออนไลน์ สอง คดี หกทับสองห้าหกหก โดนข้อหาร่วมกันจัดให้มีการเล่นการพนันและร่วมกันฟอกเงิน จากกรณีเส้นเงิน สามสิบเก้า เส้น มูลค่ากว่าพันล้าน มาจากทั้งเอ็ดดี้ นอมินี และพวกพนันออนไลน์ทั้งหลาย โดย ดี เอส ไอ ได้ส่งหนังสือถึงรัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัล เสนอให้ปิดแพลตฟอร์มกองสลากพลัส และยังอายัดบัญชีของบริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์จำกัดของกองสลากพลัส และบัญชีส่วนตัวของน็อตด้วย ดี เอส ไอ ยุคใหม่ของท่านอธิบดีสุริยาสิงห์กมลและผอ.พงศธรอินอำนวยทำงานรวดเร็ว เพื่อกอบกู้ชื่อเสียงขององค์กร เพราะเจ้าหน้าที่บางคนทำชื่อเสียมาก่อนหน้านี้ หลังจากนี้น็อตนั่งก็ไม่ได้ เดินก็ไม่ได้ ต้องวิ่งอย่างเดียว ขณะที่นายพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์หรือน็อตกองสลากพลัส ได้โพสต์ข้อความถึงเรื่องนี้บอกว่า เนื่องจากเป็นคดีที่กระทบต่อความเชื่อมั่น ผมขอเวลาในการพิสูจน์ตัวเอง และผมยืนยันว่าผมไม่ได้กระทำความผิดตามที่ถูกกล่าวหา ผมไม่เคยฟอกเงินให้ใคร
ก็วันนี้เมื่อเช้านะฮะเวลาประมาณสักเที่ยงครึ่ง ผมได้เดินทางเข้าพบ ดี เอส ไอ ตามหมายเรียกนะฮะเข้าพบพนักงานสอบสวน ทาง ดี เอส ไอ ได้แจ้งข้อกล่าวหา ผม สองคดีนะฮะ หลักๆคือพนันและ ฟอกเงินนะครับ ซึ่งทั้งสองคดีผมปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหานะครับผมไม่ได้ฟอกเงินตามที่ ดี เอส ไอ สงสัยนะครับแต่เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ผมเป็นพยาน นะฮะหมายเรียกที่หมายเรียกมาคือเป็นพยาน เพราะฉะนั้นผมสามารถ ชี้แจงอะไรต่างๆนานาผ่านสื่อได้ แต่ณตอนนี้นะฮะผมเป็นผู้ต้องหาแล้วนะฮะ ผมเป็นผู้ที่ มีส่วนได้เสียในคดีนะฮะเราต้อง ให้เกียรติพนักงานสอบสวนนะครับแล้วก็ให้เกียรติรูปคดีนะฮะ ผมคงต้องปล่อยทุกเรื่องให้เป็นกระบวนการในชั้นศาล ดังนั้นผมจึงตัดสินใจนะครับหยุดจำหน่ายลอตเตอรี่ในแพลตฟอร์ม กองสลากพลัส จนกว่าผมจะพิสูจน์ตัวเองจากมูลฐานความผิดที่โดนแจ้งข้อกล่าวหาให้ได้ก่อนนะฮะ ซึ่งก็อาจจะใช้เวลาพอสมควรนะฮะแต่สำหรับตัวผมผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าผมไม่เคยฟอกเงินให้ใคร นะครับเพราะฉะนั้น หลังจากนี้นะฮะทางพนักงานสอบสวนก็คงจะต้องรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ส่งให้ชั้นอัยการเพื่อรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ส่งฟ้องศาลแล้วก็ตัดสินนะครับ